ธรรมะสวัสดีค่ะ การบวชจิต บวชในใจ ในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูงมาก คำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ